เอาเลยครับ มารอดูกัน
อืม
อย่าลืมกิจกรรมอัปเกรด skin ยังมีอยู่นะครับสามารถที่จะไปเล่นกันได้นะครับ
ใช่ครับ ศาสตร์บอกก่อนเลยครับผมยกนิ้วหนึ่งทีเคลียร์กลางเลยครับหมูพี่เข้าเคลียร์กลางเลยนะครับ
คือการที่ให้หมูพีอ่ากับไอวาโปเนี่ยช่วยกันเคลียร์ด้วยครับทำให้เวลไวด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้จะตายครับแล้วดึงเข้ามาในวันนี้แต่ว่าจะเป็นการลงที่มากเกินไปหรือเปล่าโทนี่ขอปั่นหนึ่งทีครับและด้านหน้ามาต่อนูนูโอ้โหแล้วเด้งเลือดสู้ครับจนตายครับผมแต่ด้านหน้านะไอปอตโปครับมาต่อยัด skill มาในตรงนี้แล้วยืนเลี้ยงอยู่ครับแล้วแฮปปี้จะเอาสุดแล้วเอาแถวหลังครับผมไปหมดเลยแล้วอยู่กันสี่คนเอาเขาลงไหมเขาจะตลกไหมเขาบอกแล้วเขาไม่ตลก
ครับ
เออมีฟอตตี้อยู่ในตัวเองกับมีตัวของนะโอ้แล้วดับเบิลมาตรงนี้เต็มระบบครับโอ้โหซีซีลงไปไม่มีใครให้ปัดด้วยแล้วฟิกออกไปหนูนูมาต่อจังหวะนี้ครับเฮียไว้ติ้งกับดันเอฟอร์แล้วไปหาไอปอตโปรแต่ตัวนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่ฟินิลักกี้ก็ไปใส่แล้วมีหมูพีเข้ามาโบ๊ะหนึ่งทีลิงธุรกิจครับแล้วมีจังหวะยิงฟรีจากเอเอสเล็กน้อยแลกกันกับชีวิตของนูนูครับผมด้านหน้าแฮปปี้ได้ยิงฟรีมากๆเหมือนกัน
หัวมง โอ้ โห
แต่ว่าด้านล่างถือว่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยัดครับตรงนี้ใส่ไหนไปปืบหนึ่งดอกครับแล้วยิงฟรีอย่างนี้แตกครับผม แล้วมาต่อในจังหวะนี้ครับใส่เข้าไปครับมาแล้วมาเขาให้แล้วกลางวงอย่างนี้ครับแล้วมาเกก้าเข้ามากราดท็อกซิกใส่แต่ว่าจังหวะนี้ลาวิวยิงฟรีครับโอ้โหเดอะเวิลยิงฟรีมีด้านหลังมานะครับนี่ครับภัยพิบัติโทนี่ครับเข้ามาปาดใส่ดูที่แฮปปี้ตายไปครับเสียไปสองครับผมโดยแรกมากับหมูพี่เป็นแค่ตัวเดียวครับแล้วเอเรสครับได้ยิงฟรีอีสปอร์ตเหมือนกันครับ
ปาบ โอ้ฮิวมาฮิวกลับไม่โกงเหมือนกันนะไอ้บอสโปบอกผมก็มีพี่
โอ้โห ใช่ครับ เออประเด็นผมตัดด้วยนะผมไม่ได้ฮิวอย่างเดียวผมตัดเลือดฝั่งนู้นด้วยนะครับ
เออ ใช่ครับแต่ด้านบนทีซีโดนกดค่อนข้างหนักน่าจะต้องแลก tower ไปครับ
ใช่ครับ มีรถหนึ่งคันครับยังไงปั๊มแน่ๆครับ เอ็น ซี ยังไงดับเบิลมาด้วยแบถอยมาแล้วหมับเข้าให้ครับเต็มกระบาลครับหัวดูดครับเรียบร้อยครับส่วนด้านบนเป็นการแลก tower กันเหมือนกันครับแล้วตรงกลางมาต่อครับตรงนี้ครับแล้วดึงไปก่อนครับแล้วกลับรับราดใส่ครับผมราดซอสในตัวของมาเกงก้าลง skill ใส่ไปเสร็จปุ๊บแต่ว่ายังปิดทางโตนูนูไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ครับ
ยกไปครับ ถือว่า timing โอเคอยู่นะครับสำหรับฝั่งของพีนะครับ
อืมยังเดินไปกับทีมได้ด้วยนะ
โอ้ย จอแจ๊ะจอแจ๊ะ
จอแจแล้วใส่เอาเอาไอ้ปะโปเอาหน้าก็ไปเช็คกับโดนใส่ไหนแล้วล้างมาสวนในจังหวะนี้ครับผมแล้วแถวหลังครับหมูพีจะเข้าไปโบ๊ะใส่เดวอลกันจะตายแล้วโทนี่เข้าไปปั่นแล้วดึงใส่อย่างสวยครับหมอผลักออกมาแล้วแล้วดูดูเข้าไปช็อตเข้าไปช็อตหน่อยโอ้โหจังหวะนี้ร้อนเข้ามาแต่เอเลสยังอยู่ไคติ้งมาด้วยไฟเดอะโฮแฮปปี้อยู่ด้านหน้าครับโดน
นี่ The World โอ้
skill ไปครับเจ็บๆแล้วหมูพีเข้ามาทุบครับขี้หนึ่งหนึ่งสี่สี่เลขที่ออก
ลิงถึงลิง โอ้รออยู่ครับแล้วไฟกันก็รัวแต่จังหวะเข้าไปของโทนี่เมื่อกี้สวยมากแล้วตั้งแต่ต้องชมไอวัตโปจังหวะที่ถอยมารับ
โอ้โห
ตัวของสตาร์ไนท์แล้วมีโทนี่ยืนอยู่ข้างๆเลยครับว่าล้างแน่ครับ
ครับ โอ้จังหวะหมัดต่อหมัดจริงนะแต่มาเกก้ามันเป็นตัวปัญหาจริงนะคือถ้าไม่ไล่มันออกจาก
ใช่ครับ
fight นี่มีปัญหากับ carry กับเฮเลนแน่ๆนะครับ
แล้วคือวางใจไม่ได้สักคนครับตัวของตัวของ
โอ้ เดอะเวิลด์ครับโดนทีซีครับแต่มีลิงไปเบรกครับโอ้ไปตัดจังหวะก่อนหนึ่งดอกครับด้านหน้าเดอะเวิลด์ครับยังอยู่ในระยะการทำการอยู่นะครับด้านหลังมีเข้าไปลำใส่ครับเอเลสตายในจังหวะนี้โอ้ยางเดือดครับโอไฟด้านหลังนี่โทนี่บอกว่าโดนลุมยิงจะไม่ไหวแล้วครับแต่ด้านหน้ามีไอ้บัตโปยืนรออยู่ครับโอ้โหบอกเลยว่าทนบาดแผลไม่ไหวจริงครับมันเยอะเกินไปครับโทนี่
อ้าวปะตัดก่อนเลย อีเลสตาย โอ้ฮิว โอ้จังหวะเขาไปตัดได้สวยแล้วนะครับสำหรับตัวของหมูพีแต่ว่า
โอ้โห
damage ไม่เพียงพอครับเสียไปถึงสองตัวครับใน fight ตรงนี้ครับ
ครับ แล้วจังหวะของโอฟลายเมื่อกี้ก็คมจัดเลยฮะ
โอ้ยไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นคนนี้บอกไม่อยากเล่น
โอ้โหแต่ลองนะจะไหลไปหา Erez ครับผมโอ้โหแล้วอยู่ด้านหน้ารำเข้ามาใส่แล้วครับมีดึงมาต่อจังหวะนี้เสียโอไฟไปครับด้านหลังลิงมาเข้ามาจังหวะโบบาเสียแฮปปี้ไปมีจังหวะได้ยิงแต่ว่าโดนเซเซเป็นเดอะเวิลด์โดนจับต่อแล้วไหลลามเป็นไฟลามทุ่งเลยครับตัวนี้เคฟซีทารอนได้เป็นเอสครับ
ดึง อีเลสฟรี
พลังวูดูนะ แล้วเวฟแวนการ์ดมาเข้ามาครับยังไงครับยิงใส่เข้าไปเดอะเวิลด์ไปโบ๊ะครับไปโดนของดีครับแต่อยู่ลึกมากนะครับค่อนข้างไกลครับเสีย
เฮ้ยอาปโป
tower ไปแล้วด้วยครับ
อ่าอาปโปบอกโซนโซนนี่
มา เนี่ยจะโยน toxic ไปเรื่อยครับโยนบ่อ
โอ้โยน skill ช่องแชทเฮ้ย
ใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่อะไรครับเนี่ย โอ้โหเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับมามาดูต่อด้านล่างครับโยนเข้าไป
<laughs>
นะครับมี wave Vanguard มาต่อด้วยครับใส่เข้าไปโอ้โหแล้ว wave ใหญ่ใส่ก่อนมาครับดาร์เซเยอร์มาแล้วสาดไปเรื่อยนะครับโดนฟินิลักกี้เรื่อยๆโอ้โหไม่ไหวแล้วครับดูนุ่นต้องเข้าไปรับให้แต่จะรับไหวหรือเปล่าฮะพี่รับไหวเหรอแล้วมีเข้ามาต่อจังหวะลิงธุรกิจลิงลพบุรีนะครับแล้วเข้าหลังเข้าไปนัวครับโอ้โทนี่ครับมีหน้าในเดือดไปไหมแหน่เดอะเวิร์ฟรีแล้วลิงก็ไปโบ๊ะใส่เดอะเวิร์หายเลยครับมีมาต่อเข้ามาล้วงแต่ตอนนี้มันเยอะเกินไปแต่ว่านี่ครับเข้ามาทีมหนึ่งที่แฮปปี้มีเคียวแล้วพยายามจะโจงแล้วแต่ไม่ไหวครับเป็นเอสอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะไปปิดในซีรีส์นี้ครับเคซีทารอนรับแต้มนี้ไป
แฮปปี้ ลิงธุรกิจ โอ้ยข้อสาม โอเวอร์ฟลาย กลาง โอ้โห เคฟซีทารอนครับ เอามาแบบ สามต่อหนึ่งชัยชนะทั้งสองวันตรงนี้